เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม ที เอ็น ว่างก็เล่นในเกม Story of Season part นี้เป็น part ที่หกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่วันที่แปดของฤดูร้อนนะครับ ซะที่ไหนเราเฮ้ยนอนก่อน <laughs> ลืมลืม เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่งนะ เซบาสเตียน ใช้คาถาแยกเงาพันล่างนะ นี่เมลอนเกรด เอส ครับทุกคน เดี๋ยวเอาไปทำเมล็ด เมลอนนี่น่าจะขายได้ราคาอยู่แล้ว เพราะว่าปุ๋ยมันแพงนะ ปุ๊บ สามช่อง น้ำหมดเหรอ อ๋อ อ่า อย่างน้อย พอน้ำหมดมันก็ไม่ขึ้นช่องมาให้นะครับ ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นภาคก่อนนะ มันจะสามารถเช็คโดยการกดปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ย ปุ่ม X อะไรมั้ง เช็คได้ว่ามันเหลือจำนวนน้ำลดได้อีกกี่ช่องนะครับ โอเค ก็ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นบัวธรรมดาเนี่ย การที่จะลดแปลงนี้ทั้งแปลงเนี่ย ต้องใช้ประมาณสามเที่ยวนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองเที่ยว เติมไปทีเดียวเอง ไม่ถึงสอง เอ้ย ยากขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เอ่อ fodder จะพอป่ะ ใช้ที ทีละแปด โอเค น่าจะไม่พอแล้ว เราตัดเลย อันนี้ก็น่าจะได้ทีละสามเหมือนกัน ชึบ โอเค เดี๋ยวปล่อยมันเผื่อไว้มันแตกหน่อด้วยนะ เราตัดแค่บางส่วนพอ เดี๋ยวเราจะซื้อเมล็ดพืชสำหรับฤดูกาลหน้าไว้นะครับ สตรอเบอรี่สักยี่สิบ แล้วก็แครอทสักสิบนะครับ นี่เฉพาะฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นนะครับ มันม่วง เอ่อ สิบห้าแล้วกัน แล้วก็ซื้อปุ๋ยเพิ่มหน่อย ปุ๋ยจะหมด ปุ๋ยสักห้าสิบเลยนะ อุ้ย ไก่เราโตแล้วนะครับ เท่ากับในฟาร์มก็มีไก่ตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวเมียหนึ่งตัว สรุปออก ออกผลไหมเอ่ย ไม่ออก ก็น่าจะฤดูกาลหนึ่งก็ออกผลสามครั้งนะ ถ้านับไม่ผิด อุ๊ย มีแรคคูนด้วย ดูน้อง น้องน่ารักอะ ให้ของกินได้ไหม ให้ไม่ได้ ถ่ายรูปด้วยอะ อุ๊ย นั่งด้วย โผล่มาก็เจอกันเลยนะ หนึ่งพันบาท มีประมาณ โอ้โห หกหลุมอะ การันตีได้หกอย่างแน่นอน มาแล้วฤดูเห็ดของเรา ขอดูก่อนนะปฏิทิน อ่า นี่ก็น่าจะเป็นเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับ อันไหนๆเปลี่ยนฤดูกาลแล้วเปลี่ยนคอสตูมด้วยนะ อ่า ชุดนี้แล้วกัน มาอยู่ อ้าว แอปเปิล แอปเปิล ต้นแอปเปิลมา จังหวะนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะได้เก็บแอปเปิลกับองุ่นเร็วๆนี้นะครับ อุ๊ย เห็ด อันนี้ herb ชัมชรูมอ่ะ อ่านว่าอะไรวะ อืม ช่างมัน <laughs> เฮ้ย บ้านา โตแล้วเหรอ มันโตไวจังวะ ภาคนี้โตไวมาก <laughs> ทำไมโตไวจังอะ เออ ดีเว้ย เปิดแป๊บเดียวตัวเท่ามิมี่แล้วนะ บราวนี่เรา ยังไม่ถึงฤดูกาลเลยนะ ไม่เป็นไร ก็ดีครับ เราจะได้แบบ มีนมไวขึ้น แต่ผมขอลองเล่นๆก่อนว่ารีดนมได้ปะ เฮ้ย เอ้า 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 มันไม่ต้องไปมีลูกแล้วเหรอวะ เออ นี่ก็ดีดิ อ่ะ จะสังเกตนะครับว่าพอกลับมาเป็นฤดูใบไม้ผลิอ่ะ ไม่ใช่ ใบไม้ร่วง อ่า นมก็จะได้มากขึ้นเป็นสามขวดนะ จากสองขวด แต่ที่เซอร์ไพรส์นี่คือมันให้นมได้ทันทีแบบไม่ต้องมีลูกนะครับ จะว่าดีมันก็ดี แต่ แต่ความเป็นเอกลักษณ์ของภาคนี้มันจะโดนเอาออกไป เท่ากับว่าการผสมพันธุ์มันก็เพื่อให้มีลูกวัวเพิ่มแค่นั้นใช่ไหม ข้าเรางงยิ่งนัก เดี๋ยวเราไปเก็บของป่าให้หมดกันนะ วันแรกต้องมีของป่าแน่นอน แถวนี้มีอะไรไหม มีเห็ดต้องสังเกตหน่อยนะครับ เพราะว่า บางอย่างมันค่อนข้างที่จะพรางตา ฮัตเดอร์เฮิร์บ แล้วก็ ลาวชูม แล้วก็มีเห็ดอยู่ข้างหลังด้วยนี่ ไอ้ชัมชูมเนี่ย นี่ดอกไม้ใหม่นะครับ เศษซอย อ่านว่าอะไรวะ เศษซอย เศษซอยฟลาเวอร์ ไหนๆมาละ ขอขุดแป๊บนึงนะ อ๋อ ทางให้ฉันหน่อยจะได้ไหม แม่สาวแว่น ขุดไม่ได้เลยโว้ย ขุดมากละ อุ้ย นี่มันเห็ดอะไรเนี่ย สเปซชูม น่าจะแพงนะ เห็ดทรงนี้ ไหนมี quest ประจำฤดูกาลนี้หรือยัง ของลุงทาคาคุระมาเอง แล้วก็คุณยายนีน่า เป็น sweet potato ทั้งคู่นะ เราได้สูตรมาด้วย อ้าว ไอ้ล็อกมานอนเล่นเลยแถวนี้ ใจเย็นก่อนเจ้าคู่แข่ง อ่า เข้าใจแล้ว จะตื่นแต่นี่ละ เอาเฮ้ย นายมาทำอะไรแถวเนี้ย เดี๋ยว นี่กูต้องถามมึงไม่ใช่เหรอ ถามฉันเหรอ อ๋อ คือเรื่องมันยาวน่ะ ฉันกับคู่แข่งเรามีการต่อสู้ที่ดุเดือดกันน่ะ ศึกแห่งบิ๊กบานยังไงล่ะ ผู้ผดุงความยุติธรรมล็อกปะทะเจ้าหมาเห่าไม่เลือกหน้า episode หนึ่งต้องการฟังไหมล่ะ แม่งเอ้ย มีเป็น episode ด้วยนะ ศึกครั้งยิ่งใหญ่ของพวกฉันน่ะเพิ่งไม่นานนี่เอง <laughs> นี่สินะแฮปลักฟาร์มนะ กว้างใหญ่จริงๆเลย คนที่ดูแลเจ้านี่ได้นี่ คงต้องปวดหลังทุกวันแน่ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันพนันได้ว่าชายในฝันของเขาน่ะที่โผล่มาหน้าประตูบ้าน คือคนสุดท้ายที่เขาคาดหวังในตอนนี้นะ <laughs> ถ้าเขาเห็นฉันแล้วก็เขาต้องชวนฉันไปเดทกินชากับคุกกี้อย่างแน่นอนเหรอฮะ โอ้ เจ้าช่างน่ารักดีแท้เจ้าหมาน้อย ฉันเป็นคนรักหมาด้วยนะ อืม บางทีฉันน่าจะได้หมาเป็นของตัวเองสักวันนะ อ๋อเดี๋ยวก่อน ฉันเป็นพวกกระเป๋าตังค์แฟบนี่หว่า และ ที เอ็น คงไม่อยากให้ฉันขโมยเจ้านี่ไปหรอกนะ โอ้ เฮ้ย อย่าปล่อยสัญชาตญาณสัตว์ป่าแบบนั้นใส่ฉันสิ อืม คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้นะ มันก็เพิ่งเริ่มเท่านั้นแหละ พร้อมจะยอมจำนนต่อฉันหรือยัง เตรียมตัวพ่ายแพ้เจ้าคู่แข่ง คนอะไรต่อยกันมา อยากจะฟังเพิ่มไหมล่ะ ให้เราต่อด้วย เอ้ยมะเขือเทศโตแล้วเว้ย เอาละ เราจะเริ่มแข่งจากจุดนี้ ฉันต้องการเห็นความเป็นน้ำใจนักกีฬา ฉะนั้นอย่าเล่นขี้โกงละ เอาไปได้ ฮะ วิ่งแข่ง วิ่งแข่งกับหมา และเป็นไปตามที่นายคาดหวังไว้ ฉันชนะรวดสามรอบ รู้สึกจะมีบางคนเจ็บใจที่แพ้ฉันน่ะ ยังไงก็เถอะ ฉันต้องไปละ มีเรื่องที่ต้องทำอ่ะนะ มีคนที่ต้องพบ นายก็รู้สินะว่าเป็นไงน่ะ เจอกัน หมดคำจะพูดนะครับ ที่ผมสงสัยคือมันจะเหมือนภาคก่อนไหม ถ้าเราใช้เคียวตัด นี่ โอเค เอ๊ะ เข้าไปเลยตัวเลยอ่ะ โอ้เจ๋งเจ๋งโอเค เดี๋ยวเราจะปลูกมันม่วง เทอร์นิปไว้นี่ แล้วก็แครอท แครอทลงไป แครอทลงไป โอเค โรยหญ้าไว้รอบๆเดี๋ยว เว้ย ดอกไม้แล้ววะ ขึ้นบึมเลย ทิกบูฟลาเวอร์ ขึ้นอย่างเยอะ ซวบหมดเสียครับทีนี้ ฝึกกำลังกำลังขาโดยการ squat ไปเก็บดอกไม้ไปด้วยนะ เดี๋ยวต้องสำรวจเพิ่มมีอะไรอีกไหมอ่า ตรงนั้นมีเห็ด ที่เกิดประจำนะ มีหลายเห็ดเลย อ้าว นั่นเทียนไม่ใช่เหรอ ทำอะไรที่นี่ล่ะ น่าเป็นเหตุการณ์ของบอลลี่นะ แต่มันคงเป็นคำถามที่ไม่สมควรถามลูกค้าสินะ ฉันขอโทษด้วย เอ่อ พอดีฉันทำจานแตกนะ แตกกี่ใบเหรอ ส- สามน่ะ ฉันนี่โง่จริงๆเลย ฉันทำงานไม่ได้เมื่อมีบางอย่างอยู่ในใจน่ะ ไม่งั้นงานจะพังหมด ฉันเลยคิดว่าออกมาข้างนอกถอดสมองสักหน่อยจะดีกว่า ฉันอยู่นี่นะ ถ้าอยากจะระบาย โอ้ ฉันรู้สึกดีที่ได้ยินอย่างนั้นจากนายนะ ขอบคุณมาก แต่ฉันไม่อยากรั้งนายเอาไว้ นายอยากเข้าไปใช่ไหมล่ะ ขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้นะ ทำใจร่มๆ แล้วก็สนุกไปกับคาเฟ่ของเรานะ อืม เหตุการณ์สั้นๆนะ ทำงานเหนื่อยๆ ขอซดซะหน่อย โอ้ herb herbal tea ก็มา ไหนลองดูดิ โอ้ เพิ่ม stamina เยอะอยู่นะ ไหนลองตกปลาสิ ว่ามันจะยังเป็นปลาตัวเดิมอยู่หรือเปล่านะ โอเค ตัวเดิมอาจจะต้องมีเบ็ด ที่ดีกว่านี้นะผมว่า เรามาดูเมนูกันบ้างว่าเราได้เมนูอะไรใหม่ๆมาบ้างนะ อันนี้คือปลาอะไรก็ได้ใช่ไหม ลองดูลองดู แล้วก็ herb แล้วก็ make this ว้าว อย่างกับซาชิมิ mashed potato เอ้นี่คืออะไร ชีส อืม โทมาคาโร่สลัด แล้วก็ โทมาเมโลสลัด อ๋อ เว้ยอันนี้น่ากินจังอะ เหมือนเมนู healthy เลย อันนี้คืออะไร ให้เราลองทำดู อ๋อไม่พอ อุ๊ย แอปเปิลมาแล้ว ขอไปรีดนมกัน ไอ้ชอปเปอร์เป็นผัวบ๊อบอีกแล้ว มาดูกัน เราจะได้ขนอะไร อู้ นี่ ขนแกะสีทอง มาแล้ว ตานายละ แอบงีบเหรอ โอเค เราไปดูราคาดีกว่า เท่าที่เดาน่าจะห้าพัน โอ้หกพัน แม่เจ้า หกพันบาทอะครับผม ไม่ธรรมดา ล็อตนี้หมื่นหนึ่งนะ โคตรรวย บอกเลย นี่ยังไม่รวมพวกนี้อีกนะ เขย่าแม่ง อ่า ฝนหยุดแล้ว โอ้ต่อไปองุ่น เฮ้ย กว่าจะร่วงหมด เรามาดูราคานะครับ แอปเปิล เจ็ดสิบห้าบาท ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ก็นะ องุ่น ร้อยห้า ก็หมื่นห้าแล้วเซตนี้ ดูเลยเราซื้ออะไรได้บ้าง หมื่นห้า ถ้าจะให้ซื้ออันไหนก่อนก็น่าจะเป็นสองอย่างนี้ ไม่ก็บ่อน้ำนะครับ ถ้าบ่อน้ำเราก็จะได้มีเป็ดมา จะได้เลี้ยงเป็ดเพิ่ม แต่ว่าผมซื้อวัวกันดีกว่า เพราะว่าถ้าวัวมันโตไวอย่างเงี้ย การซื้อวัวมันน่าจะดี แต่ว่าเพิ่ม เพิ่มกำไรได้เยอะนะครับ ต้องเรียกว่าอะไร เพิ่มรายได้ เออ เอา มีใครดีดกีตาร์ โอ้โห สองคู่นี้แก จีบกันเก่ง ดนตรีของกุสตาฟาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านเลย หรือเพราะเขาเป็นคนเล่นมันกันนะ ฮันแน่มีเขิน คงเป็นอย่างนั้นสินะ นิดๆหน่อยๆก็เอานะ มาโมโม ไปเข้าบ้าน โอเค เราก็เข้านอนกันเลยดีกว่า หมาออกจากบ้านไปแล้วนะ ภาคนี้หมาฉลาดออกจากบ้านเองได้ด้วยนะ ก็ยังไม่ได้ไข่พร้อมฟักเหมือนเดิม ได้ยากมาก ได้ฟองเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลยอะไรครับเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นวันที่แวนมานะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า มีอุปกรณ์อัปเกรดมาเพิ่มอีกไหมนะ เอาละครับ เรามาลองตกปลาตรงนี้กันดูดีกว่า ตกปลาใต้น้ำตกเนี่ย เผื่อเราจะได้ปลาที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับ เอาแล้ว เราจะได้ปลาชนิดใหม่หรือไม่ เฮ้ย นี่ไงปลาใหม่ ได้ปลามาสุ อ่า แสดงว่าโซนแถวใต้น้ำตกก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะที่ปลาจะแตกต่างนะครับ ส่วนที่เหลือแม่งปลาเดิมหมดเลย ตัวใหญ่ๆนะขายไปเลย นี่ขนาดฮิวแล้วเนี่ย ทำไมปลาภาคนี้มันราคาน่ารักจังวะ โอ้เห็ดอันนี้ขายได้ ร้อยห้าสิบนะครับ มีอะไรใหม่ๆไหม อ่า ยังไม่มี อย่างชอบเลย เกี่ยวแล้วเข้าตัวเองไม่ต้องก้มเก็บนะครับ โอเค แล้วก็โรยเม็ดสตรอเบอรี่ไปเลย นี่ โอ้ my god หมื่นเจ็ด ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องซื้อวัวเพิ่มอีกตัว จัดไป Marble Cloud พวกของอะไรพวกนี้ ไว้ก่อนแล้วกัน ขอเน้นสัตว์ก่อน อ่า มีเหตุการณ์นะครับ ดาริวทำอะไรวะ อ่า เราเดินตามไปก่อน อืม โอ้โห น่าสนใจจริงๆ ฉันเข้าใจแล้ว ใช่ มันน่าสนใจมาก อุตะ โอ้ นั่นแกเองเหรอ อย่าทำฉันตกใจแบบนั้นสิ ไอ้เจ้าบื้อเอ้ย อะไรนะ แกต้องการรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ คนทั่วไปมักไม่มีสมองพอที่จะเข้าใจงานวิจัยที่โด่งดังของฉัน แต่ว่าฉันคิดว่าไม่เสียหายที่จะบอกแก ดังนั้นฉันจะยกให้เป็นกรณีพิเศษนะ แกเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความลับที่อยู่อาศัยในสถานที่นี้ไหม ฉันเคย และฉันมาอยู่แถวนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แกเจอฉันขณะที่ฉันกำลังค้นหามัน ตามหลักฐานที่ฉันเจอ มีตัวตนที่ไม่ใช่มนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่ เฮ้ย ถ้าข้อสันนิษฐานของฉันถูกต้อง เยติครับ เยติ <laughs> และรูปร่างของมันเป็นอย่างที่ฉันคาดไว้ ฉันก็แค่ต้องทำการทดลองกับมัน จ๊ะเอ๋ เกิดอะไรขึ้นกับแกเหรอ ทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะ ดูเหมือนแกจะเฮอุตะ โมฟุ มุคุมุคุ โอ้โห ชื่อน่ารัก จำได้แล้วไอ้ตัวนี้ มันจะมาช่วงฤดูหนาวนะ ถ้าจำไม่ผิด เอาละ แตกตื่นแล้วทีนี้ <laughs> เออเพิ่งสังเกตว่าพอเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วดอกไม้เป็นสีออก ออกเหลืองๆนะครับ โอเค วันที่สี่นะครับ ปล่อยไก่มาเดินเล่นบ้างดีกว่า พวกเมล็ดเกรด S ก็จะเป็นสีเข้มเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย แจ่มมาก แล้วพอผมปลูกได้ผมก็จะย่อยเป็นเม็ด แล้วก็จะแตกหน่อออกไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มแปลงเลยยังไงล่ะ <laughs> เป็นไร ตัวแทนหมู่บ้านของเรานะครับ ของฤดูกาลนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับ แครอท แครอท แล้วก็ มันม่วง แล้วก็มันม่วงอีกอันหนึ่งนะครับ อืม มาแล้ว วัวตัวใหม่นะครับ โอเค ผมตั้งชื่อว่า แคนดี้ แล้วกันนะ เฮ้ย ออกมาข้างนอกออกไข่พร้อมฟักเลยเว้ย นี่เราก็ต้องบำรุงไว้ก่อนนะครับ เอาไปเลย Fodder Plus
เอ้า อะไรพาเธอมาที่นี่ล่ะเนี่ย เธอหิวเหรอ
เหตุการณ์ของรูนะครับ ได้สูตรอาหารหรือเปล่าอย่างนี้
เออ ว่าแต่ปกติเธอทำอาหารที่บ้านหรือเปล่าอะ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นรออยู่นี่แป๊บนะ ฉันมีอะไรจะให้
อืม จะให้อะไรเอ่ย น่าจะสูตรแหละ เอ้ย น่าจะ เครื่องเทศหรือเปล่าวะ จำไม่ผิด นั่นไง ชัดเจน แรสไปซ์
เออ พอดีมันเป็นเครื่องเทศหายากที่ฉันเจอกับเตยมานะจ๊ะ ลองสนุกกับมันดูนะ มันจะช่วยให้คุณได้สัมผัสรสชาติที่ไม่เคยชิมมาก่อนเลยล่ะ
ก็ได้ก็ได้โซซีจัง เก็บละ
โอ้ เกือบลืมไปแน่ ถ้าคุณหิวแล้ว คุณลองเอาเครื่องเทศกลับไปบ้านแล้วลองใช้ดูเลยนะ
ก็ส่วนของ แอปเปิลกับองุ่นผมจะลองทดสอบไม่เก็บมันดูนะครับ ดูว่าพรุ่งนี้มันจะร่วงไหม เฮ้ย อะไรอีก เวสต้านะ อ๋อ เหมือนจะมีเหตุการณ์ เกี่ยวกับเทศกาล อ๋อ วันนี้นี่ วันที่ห้านะ เอาผลผลิตจากฟาร์มมา เข้าร่วมงานได้นะ โอเค อ่า ร่วงมาหมดเลย แบบนี้ก็โอเค ก็ครั้งต่อๆไปผมก็จะปล่อยมันร่วงอย่างนี้ละ ขี้เกียจเขย่านะ ต้องมีตะคริวกินกันบ้างอะไรเงี้ย อาจจะสังเกตว่าหญ้าเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ นี่ โอ้โห โคตรเทพอะ ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย เกี่ยวพืชได้สองฝั่งนะ แต่ตรงกลางไม่โดน เหมือนพอขอสูตรคนแคะบ่อยๆ เหมือนก็จะไม่มีให้แล้วนะ ผมว่าผมจะเอานมเกรด เอส ไปนะครับ เข้าร่วมงาน เอา เหตุการณ์อีกแล้วนะ ไอ้ล็อกอีกแล้ว ล็อกผู้ว่างตลอดเวลานะ โย่ ไง มางีบด้วยกันกับฉันหน่อยไหม ไม่เอาอะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ มาเถอะ การงีบหลับเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ได้ปั่นนะ อันนี้มันก็พูดถูกของมันนะ การงีบเป็นสิ่งที่ดี <laughs> ช่วงนี้ง่วงๆอยู่นะ มันจะทำให้ร่างกายของนายสดชื่น ซึ่งดีต่อสุขภาพนายทั้งหมด จริงปะล่ะ และความรู้สึกง่วงนอนจะทำให้นายรู้ว่าถึงเวลางีบแล้ว จะบอกว่ามันคือสิ่งนั่นแหละ แต่ประเด็นคือพี่เขานี่ไปนอนกับพื้นนี่สิ มีที่นั่งดีๆก็ไม่รู้จักนอนนะ ไปนอนบนบนพื้นซะอย่างนั้น ไงก็เหอะ ฉันคิดมาสักพักแล้วว่ามันมีอะไรที่ทำให้นายต้องทำงานหนักทุกวันแบบนี้ นายเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม เงินไม่สามารถซื้อความสุขได้นะ มีความเป็นนักปรัชญานะ <laughs> ไลฟ์โค้ชปะเนี่ย ฉันเดาว่านายต้องคิดว่าฉันประหลาดแน่เลย ถูกไหม เอาใจเขาหน่อยนะ มันจะได้ต่อเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ถ้าแบบเราช็อต feel เนี่ย เดี๋ยวมันเราไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรนะ ชวนเล่นเกม ไม่มีนักคิดอิสระอย่างเรามากพอในโลก
แต่นายรู้ไหม ฉันยังรู้สึกแย่อยู่ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เหมือนกับฟาร์มของนาย ฉันไม่รู้จริงๆว่าอะไรทำให้นายเป็นเกษตรกรนะนะ แต่นายไม่จำเป็นต้องทำอะไรนอกจากสิ่งที่นายอยากทำ นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด แล้วก็นะ พวกเขาไม่จำเป็นต้องเรียกที่นี่ว่า Forgotten Valley หรอก บางครั้งนายก็ต้องสะบัดความรับผิดชอบออกไป และทิ้งทั้งหมดนั้นออกไป และผ่อนคลายนะ เหมือนสมองฉันจะก้าวข้ามไปอีกระดับเลย ใช่แล้ว ต่อจากนี้เรียกฉันบัตเตอร์นะ เพราะฉันรู้สึกดวงขึ้นสุดๆเลย น่าประหลาดใจจริงๆอ่ะ ฮ่า ขอบคุณนายมากที่มาฟังไลฟ์โค้ชของฉันในวันนี้นะ เราต้องเป็นคู่หูที่ดีแน่ แต่นี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการพักผ่อนของฉัน มันถึงเวลาที่จะกลับไปสู่การเดินทางบ้าๆที่เรียกว่าชีวิต เจอกันพวก เล่นซะเกือบลืมเทศกาลไปเลยนะ โอเค เราถือของเลยครับ ตามธรรมเนียม ไป อ๋อ เราเลือกได้อย่างนี้เลยนะ นี่ โชว์ไปครับ นมฟาร์มเราของดีนะครับ ขวดสีทอง อันนี้คือเราเติมเองหรือเปล่า อืม ถึงเวลาแล้วสินะ
อ้าว ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเวสต้าที่บริจาคผักมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อ่า ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะ ว่าแต่ ที เอ็น จะใส่อะไรลงไปล่ะ จัดไป นมสูตรพิเศษ รับรอง อร่อยเหาะ
โอ้กลิ่นช่างดีจริงๆเลย รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะทุกคน
ดูรอยยิ้มนั่นสิ อื้อหือ น่ากินเว้ย ใช้ได้ใช้ได้
กินให้พุงกางไปเลยทุกคน
งาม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  แหวนนี่คนในหมู่บ้านนี้แหละ อาหารปีนี้อร่อยจริงๆ แต่ฉันคิดว่าการรักษารูปร่างอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่วันนี้ขอจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะ งามงามงาม
คุณแวนจ๊ะ คุณก็พูดอย่างนี้ทุกปีเลยนะ
อืม
เอาล่ะงานเลี้ยงของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ปีหน้าค่อยมากันใหม่นะจ๊ะ ดิฉันหวังว่าปีหน้าจะได้กินของอร่อยอีกอะจ้า
Happy happy กินฟรีเออไม่ใช่ อืม เหมือนเวลามันจะไม่ skip ไปถึงห้าโมงนะ ก็โออยู่ อืม เหตุการณ์อีกแล้ว อันนี้เป็นของคุณยาย วิ่งแข่งกัน วิ่งแข่งกับเต่า อะไรกันครับเนี่ย อ่า ตอนนี้ยายนีน่านำไปแล้ว แต่ก็เริ่มหอบแล้ว ตอนนี้เต่าวิ่งตามมาติดๆแซงไปแล้วนะ จังหวะนี้ อ้าว ติดต้นไม้ฮะ ยายนีน่าได้โอกาสวิ่งตามไปแล้ว วิ่งต่อไปแล้วนะ อ๋อ วิ่งไม่หยุดเลยครับ อ้าว เต่า เต่ายังไง โอเค อ่า การแข่งขันจบลงแล้วนะ ยายนีน่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ อื้อหือ แข่งกันดูเดือดมากเลยนะ โอ้โห แล้วก็จบแล้ว อ่า แค่นี้ เอ่อ โอเค นี่ครับ ยายนีน่าผู้พิฆาตเต่านะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับ Story of Season A Wonderful Life Part ที่ หก ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ